ประสบปัญหาโควิดปุ๊บโดนสั่งปิดตุ้มเลยแล้วแบบธุรกิจเราพังทำอะไรไม่ได้เลยไก่ก็มีโรคไข้หวัดนกพวกหมูวัวควายมันก็จะมีโรคระบาดของเขาในในแต่ละปีแต่ว่าปูนาเป็นสัตว์ที่ไม่มีโรคระบาด
ครับ อ่า เออ เออโรคของมันอ่า ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเกษตรสิบทิศนะคะ
ใช่ อ่าสิบทิศวันนี้อยู่กับคุณ
คุณลูกปัดนะคะ
ครับแล้วก็
คุณไทยค่ะ
ครับแล้วก็คุณ
เบิร์ดครับ
คุณเบิร์ตนะครับน้องเบิร์ต
คุณเบิร์ดค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยได้รับสายโทรศัพท์อยู่ที่จังหวัดเชียงรายอยู่ได้รับสายโทรศัพท์ว่าให้มาดูฟาร์มอะไรครับ
ฟาร์มปูค่ะ
ฟาร์มปูนา แล้วมันใช่เหรอครับเนี่ยมันใช่เหรอครับเนี่ยฟาร์มปูนา
นี่ไงคะก้ามปู
ครับ อ๋อก้ามปูเหรอครับนี่ก้ามปูแล้วฟาร์มปูมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ยไม่เห็นมีปูเลย
ฟาร์มปูอยู่ด้านหลังครับ
ด้านหลังเหรอครับอ๋อแล้วเดิมทีทำฟิตเนส
ครับผม ใช่ครับเดิมทีเป็นฟิตเนสครับเปิดฟิตเนส
ที่นี่เป็น เป็นฟิตเนสอยู่แล้วปัจจุบันเปิดไหม
ใช่ครับเปิดอยู่ครับ
หน้าโควิดตรงนี้เปิดได้เนาะพื้นที่นี้เปิดได้อยู่นะครับยังอยู่ในพื้นที่ที่เปิดได้แล้วก็ทำธุรกิจฟิตเนสอยู่แล้วอยู่ที่อำเภอพานชื่อฟิตเนสว่า
เปิดได้ครับ ครับ ใช่ครับ เซนจูรี่ยิมครับ
เซนจูรี่ยิมแล้วฟิตเนสปูนามันเกี่ยวกันตรงไหน
โอ้ มันดูไม่เข้ากันเลย
โอ้มันไม่มันไม่น่าเข้าเลยครับฟิตเนสกับปูนาแต่ก็บอกที่นี่เป็นฟาร์มปูนาแล้วก็มีเครือข่ายการเลี้ยงด้วย
ใช่ครับ
ตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็มีเกษตรกรทำส่งเสริมในพื้นที่โดยรอบนะครับเดี๋ยวน้องเบิร์ตจะพาไปดูฟาร์มปูนาซึ่งก็ก้ามปูมากนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไหนขอหนูขอดูกล้ามนิดนึงได้ไหมคะ โชว์กล้ามอก
อ่ะอ่ะขอให้มาดูปู
ว้า
ขอให้มาดูปู ไปเดี๋ยวไป
โอเค
โอเคไป
ดามไปดูปูนาครับ
ครับเชิญดูด้านในเลยครับ
คุณลูกปัดเคยเห็นปูที่ไหนครั้งสุดท้ายอ่ะ
ในส้มตำค่ะ
ในส้มตำนะคือนางกินอย่างเดียวอันนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ
ใช่ครับ
เอามาจากไหนครับทีแรกเลยนะ
เริ่มแรกเลยผมไปซื้อพ่อแม่พันธุ์มาครับเรามีความคิดอยากเลี้ยงปูนาก็มาเริ่มศึกษาก่อน
ครับ อ่า ศึกษาก่อนทำไมถึงอยากเลี้ยงปูนา
ศึกษา เราก็ประสบปัญหาเรื่องโควิดรอบแรกอะครับ
อ่ารอบแรกปีที่แล้ว
ขอเท้าความนิดนึงก่อนหน้านี้ผมเปิดฟิตเนสแล้วก็ร้านอาหารด้านข้างๆอะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ประสบปัญหาโควิดปุ๊บโดนสั่งปิดกระทันหันตุ้มเลยแล้วแบบธุรกิจเราพัง
ครับ อ่า พังเลย
ทำอะไรไม่ได้เลยสินค้าที่สต็อกไว้ก็เสียหายเน่าเสียระบายไม่ทันโดนปิดไม่มีกำหนดครับ
อืม ไม่มีกำหนด
ซึ่งตอนนั้นเงินลงทุนมันเริ่มร่อยหรอละเราก็มาคิดว่าเอ้ยทำธุรกิจอะไรที่มันมันลงทุนน้อยความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนเยอะอะไรเงี้ยครับก็เริ่มมามองหาเรื่องการเกษตร
อ่า เฮ้ยไม่ไหวละ ต่ำอ่า ครับ ซึ่งไม่เข้ากันเลยนะอีฟิตเนสกับการเลี้ยงปูเนี่ย
ใช่ครับใช่
ครับ แล้วก็มาหาข้อมูลแสดงว่าต้องดูแล้วหลายอย่างแล้วท้ายเลือกทำปู
ใช่ครับตอนแรกก็อยากเลี้ยงหอยแต่คุณแม่ไม่อนุญาตเพราะว่าความเชื่อของคนโบราณใช่ใช่เขาถือครับ
ปล่อยหอย อ๋อ
เหมือนแบบว่าหอยนี่มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้แบบชีวิตไม่ดีอย่างเงี้ยหรอคะ
ใช่ใช่มันขึ้นอยู่กับคนเชื่อไม่เชื่อเนาะใช่แต่เราก็ยังอยากทำธุรกิจประเภทนี้ก็เลยมามองดูว่าอะไรที่มันใกล้เคียงกัน
อ๋อ ความเชื่อความเชื่อเป็นเรื่อง จบเกษตรไหม
ไม่ได้จบเกษตร
จบด้านไหน
บริหารการตลาดครับ
การตลาดนะครับนี่ดีนะเพราะว่าจะได้รู้มิติของตลาดมาก่อนเขาเรียกว่าการขายนำการผลิต
ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วต้องคิดว่ามีตลาดแล้วถึงกล้าทำถูกไหม
ใช่
เราเริ่มทำครั้งแรกเนี่ยเราหาปูจากไหนเราหาข้อมูลจากไหนก่อนนะ
เริ่มแรกผมเริ่มหาข้อมูลจากใน YouTube ครับ
YouTube อ่า
ก็ search ไปว่าปูนา มันก็จะเด้งขึ้นมาเยอะเลยครับเราก็เข้าเข้าไปดูว่าเอ้ยเขาเลี้ยงกันยังไง
เยอะเลยเออหลายล้าน
มันมีหลายฟาร์มที่เขาทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จแล้วก็เริ่มต้นก็มีส่วน
ไม่สำเร็จเออ ก็เลยศึกษาดูก็เปรียบเทียบเนาะว่าอันไหนสำเร็จก็ทำยังไงไม่สำเร็จเอ๊ะมันเกิดจากอะไรครับแล้วก็ตัดสินใจเลยไหมครับภายในกี่วันกี่เดือน
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าถามว่าตัดสินใจเลยไหม ผมใช้เวลาศึกษาประมาณสองเดือน แล้วก็เริ่มเริ่มลงมือทำเลยครับ
ครั้งแรกลงทุนเท่าไหร่
ผมลงทุนไปหนึ่งร้อยคู่นะครับครับ
ซื้อพ่อแม่พันธุ์มา
ใช่ครับประมาณ
เขาขายคู่เท่าไหร่ครับตอนนั้น
คู่ละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ตก
ร้อยคู่เท่าไหร่ครับลูกปัด
ประมาณห้าพันบาท
ห้าพัน
ห้าพันบาทคิดทันไหม
พันนั้น
ไม่ได้ให้มองกล้ามนะดูสายตา
โอเคห้าสิบคู่
ก็เลยซื้อมาจากไหนครับพ่อแม่พันธุ์
อ่าซื้อมาจากพะเยาครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย
อ๋อได้ครับได้
อันนี้คือพ่อแม่พันธุ์ที่เราซื้อมาจะเป็นไซส์นี้เลยใช่ไหมคะ
เอ่อตอน
อุ้ยนี่ไง
ตอนนั้นผมซื้อมาไซส์ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากครับ มันจะมีหลายไซส์อยู่ ผมเลือกไซส์กลางๆที่แบบว่ากำลังเจริญพันธุ์แล้วก็ราคาไม่สูงจนเกินไปเนาะ
อ๋อ
เพราะว่างบลงทุนเราค่อน
อุ
โอ้
ข้างมีจำกัด้
ย
โหเต็มเลยครับ
ครับ
เอออ๋อนี่คือพ่อแม่พันธุ์นะครับที่ซื้อมาแล้วเราก็
ใช่
ไม่กล้าเปิด
เพาะเองแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราต้องทำยังไงครับ
เอ่อถามว่าซื้อมาแล้วทำยังไง
ครับเออผมได้ปูมาแล้วเนี่ยร้อยคู่ผมต้องทำยังไงต้องสร้างบ่อซีเมนต์
อ่าต้องเตรียมบ่อก่อนครับ
เตรียมบ่อก่อนเนาะ
อ่าแล้วเริ่มแรกผมไม่ได้ทำเป็นบ่อแบบนี้เลย อันดับแรกผมเลี้ยงเป็นบ่อกระชังบกแล้วก็บ่อฟิวเจอร์บอร์ดซึ่งเราประดิษฐ์เองทำเองมันค่อนข้างจะลงทุนต่ำเพราะว่าโจทย์ก็คือเราไม่ได้มีเงินลงทุนสูงนะครับเนาะเพราะว่าเราโดนผลกระทบมาเราก็ไม่กล้าจะเสี่ยงอะไรเยอะก็คือไปซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมาแผ่นหนึ่งร้อยเก้าบาทสองแผ่นก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทซึ่งเราก็สามารถเลี้ยงปูได้ละ
อ่า อ่าครับ ครับ ครับ
หมายถึงว่าเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาทำเป็นบ่อ
ใช่ใช่มามาต่อกันครับ
เออ
แล้วน้ำมันไม่ไม่รั่วหรอ
เออ
เราสามารถพับเก็บขอบได้
คือ พี่ก็เริ่มจากสิ่งที่เราคิดไม่ออกเลยนะจริงๆใช้บ่อซีเมนต์ก็ทุนไม่เยอะ
ใช่ ใช่ครับ
ทุนไม่เยอะก็บ่อไซส์อันนี้ขนาดเท่าไหร่อันนี้
ประมาณสองคูณสามครับ
สองคูณสามเมตร
ครับ
สาม
นะครับเลี้ยงได้บ่อขนาดนี้เลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ได้กี่ตัว
อ่าหนึ่งตารางเมตรต่อยี่สิบคู่หรือประมาณสี่สิบตัว
สี่สิบตัว
ครับ
นะ
โอ้ยเยอะ
เดี๋ยวให้ดูนะ
โอ้เยอะเลย
มากเลยอ่ะ อันนี้มันกัดกันไหมคะ
อ่ามีกัดกันบ้างครับเพราะว่าปูมันเป็นสัตว์หวงถิ่นครับมันจะสู้กัน
คุณผู้ชมครับนี่นะครับใครไม่เคยรู้ว่าตัวผู้ตัวเมียนี่ตัวเมียนะครับ
ครับ
ตัวเมียนี้นะครับตัวผู้อย่างนี้เอ้ยกล้ามมันจะใหญ่กว่าไหมตัวผู้
ใช่ครับตัวผู้จะมีกล้ามใหญ่กว่าจับดูได้ครับ
กล้ามใหญ่ อ่าลองจับดูต้องจับแบบนี้อ่า โอ้
กลัวอันนี้เคยโดนกรีดไหมคะ
ประจำอะฮะ
เลือดออกไหมคะ
เอ๊ะ
ก็ออกอยู่ครับ
คุณจะเป็นห่วงเกินไปแล้วนะคุณลูกปัด
ไม่ใช
เขามาทำรายการเกษตรนะครับ
่
อันนี้ตัวเมียครับตัวเมียข้อสังเกตง่ายๆก็คือจะมีจับปิ้งกลมๆแบบนี้ครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือตัวเมียแล้วก็ตัวผู้ที่จะมีกล้ามท้องเป็นซิกแพคแล้วก็มีมีกล้ามที่ใหญ่กว่าข้างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วเอามาเลี้ยงเท่าที่ผมสังเกตเนาะฝั่งหนึ่งเป็นน้ำเนาะฝั่งหนึ่งเป็นบกคือหมายถึงว่าบ่อต้องเอียงๆนิดนึงแสดงว่าปูมันจะต้องการที่ที่ไม่เปียกน้ำตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับปูเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับเขาต้องการพื้นที่ที่เป็นน้ำแล้วก็เป็นบกด้วยนะครับ
อ๋อแล้วต้องการน้ำสะอาดเพราะเท่าที่ดูคือบ่อสะอาด
น้ำใสมาก
ใช่ใช่ครับ
น้ำใส ต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันไหมครับ
อ่าการเปลี่ยนน้ำผมจะเปลี่ยนทุก สามถึงสี่ วัน
สามถึงสี่วันต้องเปลี่ยนน้ำเนาะแล้วก็ใส่น้ำไม่ลึกมากสักประมาณนิ้วนึงเนาะ
ครับ ครับ ประมาณ สี่ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนจะไม่เกินประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วกระเบื้องนี้ทำไปอย่างนี้เพื่อ
กระเบื้องการจัดไว้แบบนี้ก็คือจำลองให้มันเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดครับปูเป็นสัตว์ที่ชอบหลบตามรู
ครับ
อ๋อปกติมันจะอยู่ในนา
ก็คือ
แล้วนา
อยู่
ใช่
มันก็จะมี
ในรู
ใช่
โคลน
เออ
แต่ถ้าเราเราไม่มีที่หลบให้เขาเขาจะเครียดแล้วก็สลัดแขนขาตายขออนุญาตลงไว้นะฮะ
ครับ
ว้ายหนูลงไปด้วยสิ
จับให้ดู
ลงไปดิลูกปัด
อ่าอันนี้ตัวอย่างเลย
นี่นี่ไงนี่ไง
ปูที่เครียดนะครับจะมีลักษณะอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วมันเอาออกไปหมดเลยแล้วมันเจ็บไหมคะ มันเอาออกทำไมอ่ะ
เอ่อเจ็บหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะก็
แล้วตัวนี้มันตายหรือยังคะ
อันนี้ตายแล้วครับเนี่ยตายแล้ว
อ๋อแต่ขนาดว่าเรามีกำบังให้มันมันก็ยังเครียดอยู่
มันก็มีตายบ้างธรรมชาติน่ะ
เออ ใช่ใช่เป็นธรรมชาติครับ
ร้อยหนึ่งสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับตาย
ถ้าเป็นการเลี้ยงแบบนี้วันหนึ่งก็ประมาณตัวสองตัวเป็นระบบนิเวศของเขาอะครับอย่างการเกิดแม่หนึ่งสามร้อยถึงห้าร้อยตัว
เออ เออ
ถ้ามันโตมามันก็จะมีการจัดการระบบนิเวศของเขาใช่ปริมาณมันเยอะมันก็ตายบ้างเป็นเรื่องปกติ
ปริมาณมันเยอะเนาะเออมันก็ต้องตายไป ครับแล้วมันกินอะไรครับอ่าผมรู้แล้วไปซื้อมามีบ่อแล้ว
ครับ
ถ่ายน้ำแล้วมันกินอะไรครับ
ปูกินอะไร
เออ
ปูเลี้ยงง่ายนะครับที่ที่
ปูกินข้าว
ปูกินข้าวใช่ปูกินข้าว
กิน ต้นต้นกินต้นข้าว
ใช่กินกินทั้งข้าวสาร
เออ อ้าวข้าวสารก็กินเหรอ
ข้าวสารก็กินข้าวสวยก็กิน
อ๋อกินงบประมาณไหม
<laughs> ไม่
เออ
กินไม่ได้อ๋อกินข้าวสารกินข้าวสวยกินอะไรอีก
เฮ้ย เฮ้ยได้เหรอ
กินกล้วยครับ
กินกล้วยนะ
กินมะละกอสุกครับมะม่วงสุก
อ๋อ
กินหลากหลายนะคะ
อ่าแล้วก็หัว
กินหลากหลายกินพวกดูคาร์โบไฮเดรตนะ
หัวอาหารปลาดุกแล้วก็ของสดอย่างเช่นปลาซิวสับกุ้งสับอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วการให้อาหารให้ยังไงครับ
เราจะให้หัวอาหารปลาดุกเราจะให้ตัวหนึ่งประมาณ
ครับ
สามถึงสี่ เม็ดจะไม่ให้เยอะครับ
อืม เราไปให้ทีละตัวหรือโปรยไว้
ให้เยอะๆเงี้ยเราต้องโปรยครับ
อ๋อต้องโปรยไว้
แต่เราจะกะปริมาณเอาปูจะให้แค่วันละรอบ
วันละรอบให้อะไรก็ได้วัน
ใช่ใช่
อืม
ละรอบ
กินมื้อไหนอะคะปู
ใช่ให้ ก็คือให้ช่วงหกโมงเย็นเป็นต้นไปครับมื้อเย็นมื้อเดียวเลยก็คืออาจจะให้ไม่ไม่จำกัดเวลานะครับเอาสะดวกเวลาไหน
อ๋อ
ครับ
อย่างหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มแล้วแต่ผมเองผมเป็นเทรนเนอร์เนาะบางทีเรา train ลูกค้ากว่าจะเสร็จก็สามทุ่มผมก็มาให้อาหารปู
ครับอ๋อให้อาหารปูก่อนโอ้อาชีพเสริมทีนี้
ใช่ใช่
อ๋อ
ร้อยตัวเนี่ยให้เยอะไหม
อย่างอาหารกระสอบหนึ่งห้าร้อยสิบบาทก็อยู่ได้ประมาณสองเดือนนะครับ
สองเดือนสำหรับ
ใช่ใช่
ร้อยตัวนะ
อ๋อไม่ครับทั้งทั้งฟาร์มเลยครับ
ทั้งหมดนี้เลยเหรอ โอ้โห
โอ้
ใช่ประหยัดมาก
คุ้มมากนะคะ
ต้นทุนต่ำมากแต่ว่าก็อาจจะมีหลายๆสูตรแต่ว่าเกษตรกรหลายท่านใน YouTube ผมก็เห็นอยู่เยอะผลไม้บ้างข้าวสารบ้างอะไรที่มันเหลือใช้ปูเป็นสัตว์กินเนื้อไหม
ครับ ใช่ครับ ปูเป็นสัตว์กินซากครับแล้วก็กินพวกเดียวกันกินปลาตายนะฮะ
อ๋อ อืม แสดงว่าเศษอาหารในบ้านเราก็ใช้ได้ดีครับ
ถามว่าเศษอาหารให้ได้ไหมให้ได้บางอย่างครับ
บางอย่างอ่า
เพราะว่าถ้ามันมีน้ำแกงมีพริกเข้ามาน้ำเน่าเสียได้
ไม่ได้เก็บไม่ได้
ใช่ใช่ปูอาจจะตายได้ฮะ
อืม แล้วมันกินปลาตายคือถ้าปลาไม่ตายมันก็ไม่
อ่า
อ๋อก็คือมันจะคีบไม่ทันครับ
เออกิน
อ๋อก็
ใช่ใช่
เข้าใจปลาเป็นกิน
คือเลี้ยงปลาด้วยได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ทันไง เออ
การผสมพันธุ์ปูก็คือเราจะจำลองธรรมชาติของปูครับก็คือตามธรรมชาติแล้วปูจะผสมพันธุ์แค่ช่วงฤดูฝน
ครับ ก็คือหน้านี้
ใช่ครับหน้านี้เราจะติดสปริงเกอร์แบบนี้ครับ
ครับ คุณผู้ชมเห็นสปริงเกอร์ไหมหลอกว่าฝนตก
อ๋อจำลองฝน
ใช่ใช่จำลองฝน
อ๋อนั่นก็หน้าอื่นก็ทำได้ดิเราหลอกมัน
โอ้ยเลิศ
ใช่ใช่แล้วก็พอผสมพันธุ์ติดแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู
ได้ อ่าหยิบยกตัวอย่างให้ดูว่าแบบไหนพร้อมคลอด
อื
ก็คือปูที่ผสมพันธุ์ติดแล้วเขาจะเข้าหลบอยู่ในรูเพื่อขับไข่ขับไข่มาไว้ที่หน้าท้องนะครับ
อืม
อุ้ยอุ้ย
โอ๊ยพี่ไฮจะไปขอมันออกมาทำไม
ฮะ
เดี๋ยวมันตกใจฆ่าลูกตาย
เอา
ปูที่ผสมพันธุ์แล้วสังเกตยังไงดูที่จับปิ้งตรงนี้ครับ
อ่ะ ดูปูที่ผสมพันธุ์แล้วดูสิมันเป็นยังไง
ไหน
ตรงนี้ครับจับปิ้งเขาจะเลื่อนลงแบบนี้ครับก็คือผ่านการผสมพันธุ์ละถ้าปูที่ยังไม่ผสมพันธุ์ตรงนี้เขาจะปิดสนิทเลย
อ๋อ อ๋อ
แต่พอตรงนี้จะขยับลงนะครับแล้วก็พอมีการขับไข่ตอนแรกไข่มันจะอยู่ในกระดองแต่ว่าเขาจะปล่อยมาทางท่อมาตรงนี้
อะไรบางอย่างก็ พี ทู วี ทู นะครับจะเป็น
<laughs> ตรงหน้าท้อง
พูดอีกรอบหนึ่งสิ
<laughs>
พอปูเริ่มตั้งท้องเขาจะขับไข่ออกมามันจะอูมขึ้นนะครับใช้ระยะเวลาประมาณสี่สิบห้าวัน
โอ้โห ตั้งนาน
ครับสี่สิบห้าวันจะมีไข่สีเหลืองๆจะมาอยู่ที่หน้าท้อง
คือเลี้ยง
แต่คือเขาจะกอดเอาไว้
คือไม่ใช่มันมันเนาะเป็นไข่ของมันนะ
ไม่ได้
แล้วก็จากระยะเวลาฟักตัวจากไข่เป็นตัวอีกสี่สิบห้าวันรวมๆแล้วประมาณสามเดือน
อืม สามเดือน
ครับพอปูที่เขาพร้อมแล้วเขาจะออกมาสลัดไข่ข้างนอกเราเราจะไม่ปล่อยให้เขาสลัดในนี้ขณะปูที่เขาใกล้คลอดเขาจะหย่งหย่งตัวเหนือน้ำไม่ให้ลูกโดนน้ำใช่
อ่า อ๋อจะไปอยู่แต่แถวโน้น อืม
เราก็ไปจับมาเพื่อเพื่อไปแยกใช่ใช่สังเกตพฤติกรรมก็จะแยกไปไว้ที่บ่อ
อ๋อสังเกตพฤติกรรมนะครับต้องสังเกตพฤติกรรมมัน บ่ออนุบาลเดี๋ยวเราไปดูบ่ออนุบาลกันนะครับเดี๋ยวเราไป
บ่อทำคลอด
โอเค
ดูบ่อทำคลอดทางโน้น
ทางโน้นครับเดี๋ยวพาไปดู
เมื่อกี้ที่เราจบมาคือมันอยู่ในกระบอกไม้ไผ่
อ่ะ ครับอยู่ในกระบอกไม้ไผ่เหมือนที่ลูกปัดเนี่ยที่แม่ลูกปัดบอกลูกปัดเกิดในกระบอกไม้ไผ่
อ๋อ อ๋อเหมือนกัน
เหมือนกันนี่แหละเกิดในกระบอกไม้ไผ่อ่ะเจอน้องสาวแล้วอ่ะเปิดดู
อ๋อ โอ้ยสวัสดีค่ะ
อ่าก็คือจะอธิบายว่าอย่างปูที่เขาพร้อมคลอดเราจะแยกใส่กระบอกไม้ไผ่แบบนี้
แยกใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับเคล็ดลับคือแยกออกมา
แต่พอ ใช่แต่พอปูเขาใกล้ที่จะสลัดลูกเขาจะลงมาในน้ำเองเขาจะไต่จากกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ลงมาในน้ำ
นี่นะครับดูตัวเล็กนิดเดียวนะแต่มันจะมีไข่อยู่ข้างใน
ครับ
มีตัวอยู่นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะแกะให้ดู
ครับ
ว้า
ว้าวนี่ครับเห็นไหมครับลูก
นะ
ว
ปู นี่คือลูกปูนะครับตัวเล็กๆนะครับ
แต่อันนี้คือมันยังไม่ออกมาข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาจะลงมาแช่น้ำก่อนถ้าเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัย
ค่ะ
เขาจะค่อยๆสลัดลูกเขาลงน้ำเองพอสลัดลูกแล้วเราจะแยกใส่ออกซิเจนแบบนี้ครับปูที่คลอดมาใหม่ๆเขาจะซ่อนอยู่ในผักตบเนี่ยครับตัวเล็กๆจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
อ๋อ เยอะๆเออเออ ต้องต้องขย้ำขย้ำผม
มันก็ตายสิ
ไม่ไม่ต้องครับเดี๋ยวตาย
<laughs> จะให้ออกซิเจนนะครับอันนี้ก็เป็นระบบให้ออกซิเจนนะครับเพื่ออนุบาลลูกปูนั่นเอง
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อยู่ในนี้นานไหม
อยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับ
โอ้ต้องอยู่ในนี้เดือนแล้วให้กินอะไรตอนมันเล็กเนี่ย
ช่วงสัปดาห์แรกยังไม่ให้อาหาร
ไม่ให้เลยอยู่เฉยๆเลย
ก็คือจะให้เขากินกินพวกรากผักตบเนี่ยครับ
ลากกิน
อ๋อนี่ไง
นี่นะเออนี่ไง
เออ
อ่า
ตัวเล็กๆ
ตัวเล็ก
ใช่ใช่
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง
เนี่ย
นี่ไง
อุ้ยตัวเล็กมาก
โอ้ยเหมือนเหาเลยอ่ะ
กลับที่เดิมค่ะลูก
หนึ่งสัปดาห์ไม่ต้องให้อาหารแต่ให้อยู่ในฝักตบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธรรมชาติเนาะหลังจากนั้นไปไหนต่อครับครบอาทิตย์หนึ่งแล้วหนึ่งสัปดาห์ละ
ใช่ครับ อ่าหลังจากหนึ่งสัปดาห์นะครับพอครบหนึ่งสัปดาห์ปุ๊บเราจะเอามาลงไว้ในบ่อนี้
ครับ นู่นไง เห็นไหมมันขยับ
อ๋อตัวใหญ่ขึ้น
ใช่
มันใหญ่ขึ้น
กว่านี้นิด
มันก็จะ
มานิดนึงเออ
นึง
ขยับไซส์ขึ้น
น่าจะประมาณครึ่งเซนแล้วพอเข้าบ่อนี้เริ่มให้อาหารยังครับ
พอหลังจากหนึ่งสัปดาห์ผมจะให้อาหาร บดแบบนี้ครับ
ทำจากอะไรครับ
ก็คือมีหนึ่งหัวอาหารปลาดุกสองปลาย่างเป็นปลาแห้งนะครับ
ปลาแห้งอ่ะ
ที่ไม่มีการผสมเกลือ
ไม่ อ่าอ่า
แล้วก็มีกระดองปูที่ลอกคราบที่เราตากแห้งไว้ใช่ให้ให้แคลเซียมแล้วก็มีลำหรือว่าข้าวสารก็ได้
อ๋อเป็นแคลเซียมมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่าอ่า ครับ ลำมาข้าวสารน่าจะดีเนาะบดข้าวสารเหมือนข้าวคั่วทำทำ
ใช่ใช่
เออเหมือนข้าว
ลาบ
ก็สี่อย่างก็
คั่ว
สี่อย่าง
บดรวมกันครับเวลาการให้อาหารก็เราจะให้หนึ่งหยิบมือแบบเนี้ยโรยไปแบบเนี้ยครับ
อืม
เออเรารู้ได้ไงว่ามันจะมากินน่ะ
ไปให้ เขาจะมากินของเขาเองครับ
อ๋อคือหนึ่งบอกให้แค่เนี้ยเหรอคะนิดเดียว
อ๋อ
เออก็กระจายให้ตามรอบๆขอบขอบบ่อเนี่ยครับ
เออเราต้องรู้ปริมาณด้วยนะอันนี้สำคัญคือต้องใช้ประสบการณ์ดูว่าปูเราเนี่ยเยอะแค่ไหนควรให้เท่าไหร่อันอันนี้อันนี้ต้องเป็นประสบการณ์นะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของลูกปูด้วยให้มากให้น้อย
เออ เออ นี่สักกี่ตัวครับในนี้
โอ้น่าจะเป็นหมื่นอยู่ครับ
เป็นหมื่นตัวหมื่นตัว
ใช่ครับ
โอ
นี้ให้สักประมาณสองช้อนได้ไหม
้
ไม่ให้เยอะขนาดนั้นครับให้ทั่วๆในบ่อนี้ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือน
ทั่วๆแล้วอยู่ในนี้นานไหมครับ อ่ะเจ็ดวันแล้วนะแล้วมานี่อีกสองเดือนนะอ่ะประมาณเดือนครึ่งแล้วกันรวมไอ้เจ็ดวันนั้นเป็นสองเดือนสมมติ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ประมาณเดือนครึ่งนิดๆเดือนหนึ่งกับสามวีคก็จะได้เป็นสองเดือนพอดีรวมเจ็ดวัน
ใช่ครับ อันนี้เริ่มเปลี่ยนอาหารแล้วครับก็กินเป็นอาหารลูกออสหรือว่าเป็นอาหารปลาดุกเล็กครับ
ขึ้นครับ
อาอาหารลูก
ไซส์ประมาณ
แต่ก็ยังผสมผสานได้อยู่ดี
ออส
ใช่
ครับอ๋อนี่คือสองเดือนหลังจากสองเดือนแล้ว
โอเค
ครับสองเดือนเสร็จก็ย้ายมาบ่อสามเดือนเริ่มจะเป็นปูใหญ่ละ
เดือน
อ๋อนี่ไงสามเดือน
นี่ฝนตกเพื่อให้มันผสมพันธุ์แล้วเหรอคะ
เราจะจำลองธรรมชาติแล้วก็สร้างออกซิเจนในน้ำทำให้น้ำไม่เน่าเสียครับ
จะตักได้ไหม
ตักได้หรือเปล่า
<laughs>
นี่นะครับสามเดือน
อันนี้ตัวผู้แน่นอน
อ่าอันนี้ตัวผู้ครับ
โอ้ยเก่งจัง
เอ๊ะ
คือในแต่ละคอกอะครับปูมันจะมีความแข็งแรงไม่เท่ากัน
เออ
บางตัวที่แข็งแรงกว่าก็จะโตเร็วกว่า
โตเร็วอ่า
ในหนึ่งคอกจะมีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่อ่า
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่มันสมบูรณ์กว่าแล้วกินเร็วกว่าก็คือจริงๆอันเนี้ยเราต้องคัดไซส์ไปที่อีกบ่อหนึ่งละ
อ่า
ถามว่าจริงๆปูเขาจะไม่มีการตายตัวว่าเอ้ยอันนี้เราจะ
ตัว
คัดไซส์
ครับคัดไซส์
ไซส์ปูครับ
แล้วปูเริ่มขายได้ตอนไหนครับ
ขึ้นอยู่กับลูกค้าเขาจะเอาไปทำอะไร
อ่า
สมมุติถ้าไซส์ปูดองก็คือสามเดือนนี้เริ่มขายได้ละใช่ครับ
สามเดือนได้เลยแล้วถ้าเอามันปูกี่เดือนครับ
มันปูก็เริ่มตั้งแต่สาม สามสี่เดือนเนี่ยครับ
สี่สี่เดือนสี่เดือนห้าเดือนน่าจะดีนี่ก็ต้องกินอาหารเยอะขึ้นเนาะเราจะรู้ได้ไงว่าใส่อาหารเท่านี้มันจะเพียงพออย่างเงี้ย
สี่เดือน ผมจะใช้วิธีให้สองรอบก็คือรอบหกโมงผมจะมาหว่านรอบหนึ่งหว่านบางๆก่อน
บางๆดูว่ากินหมดไหม
ใช่ถ้าถ้ากินหมดปุ๊บช่วงประมาณสามทุ่มผม train ฟิตเนสเสร็จผมก็มาให้อีกรอบหนึ่ง
ให้อีกทีหนึ่งแต่ถ้ามันยังเหลือแสดงว่ามันพอละ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อเราก็ต้องใช้วิธีสังเกตนะครับมันจะไม่มีกฎตายตัวเนาะว่ามันจะเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ว่าต้องสังเกตดู
ครับ ครับ บ่อสี่เดือนอันนี้ก็เริ่มจับขายเป็นปูรุ่นหรือเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้ละ
ปูเนี่ยกิโลเท่าไหร่ขาย
หน้าฟาร์มผมขายอยู่ที่ร้อยหนึ่งถึงร้อยยี่สิบครับ
โลละร้อยยี่สิบลูกบาศก์
หมายถึงว่าไซส์นี้
เออเท่าปลาช่อนเลย
ปูที่จับขายเป็นกิโลจะเป็นปูที่ไม่สมบูรณ์ที่เราคัดออกครับหนึ่งเป็นปูที่แก่ละที่ผสมพันธุ์ไม่ได้ขาหักบ้างอะไรเงี้ย
เออ ขาขาหักไปบ้างอ่า อ่า
ถ้าลูกค้ามีออเดอร์มาเราก็จะจับปูพวกนี้
อ่าส่วนใหญ่ไปทำส้มตำแกงปูอะไรอย่างนี้เหรอครับ
คัดขาย ถ้าส้มตำก็จะใช้เป็นปู
ไอโซนเสีย
สามเดือนมากกว่า
ปูนี้ไปทำส้มตำเหรอคะ
อันนู้นมั้งตำส้มตำ
ใช่ใช่
ตัวเล็กหน่อย
อันส้มตำอันนี้อันนี้ขายมันเนาะ
ใช้สามเดือน ขายเป็นกิโลก็ได้ ขายเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ได้
ครับ
เราจะเน้นขายเป็นพ่อแม่พันธุ์ด้วย
ครับอ่า
แล้วก็ไอ้ปูไม่แข็งแรงบางทีเราไม่ได้เอาไปขายทั้งหมด เราจะใช้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ย
อ๋อมันมีผลิตภัณฑ์อีกแล้วคิดว่ามันมีกำไรเยอะไหมแล้วถ้าเราคิดทำปูเนี่ยครับอย่างอื่น
อ๋อ
โหถามว่ากำไรเยอะไหมกำไรเยอะครับ
เยอะกว่าเนาะ
เพราะว่าต้นทุนมันต่ำมาก
ต้นทุนต่ำมาก
ใช่
ในร้อยยี่ต้นทุนถึงยี่สิบได้ไหมโลนึง
ผมว่าน่าจะประมาณแค่สักสิบเปอร์เซ็นต์อะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยกำไรเยอะมาก
เออ แต่ว่ามันมีสตาร์ทอัพทีแรกไงในการสร้างบ่อซึ่งมันไม่ได้ใช้ในทีเดียวมันใช้ได้เป็นหลาย
ใช่ใช่ใช่
อืม
ปี
ใช่ครับ
โอ้นั่นกำไรเยอะนะครับเกษตรกรที่
แล้วมันได้ผลเร็วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
สองเดือนก็ขายได้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นสัตว์ท้องถิ่นด้วยนะคือมันมีโรคไหมครับปูเนี่ย
ปูนาไม่มีโรคครับ
อ้าวนั่นไง
อุ้ย
อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่ง
นั่นไง
แสดงว่าเลี้ยงง่ายมาก
นะครับ
เดิมทีที่ศึกษามาเราอยากเลี้ยงอะไรไก่ก็มีโรคไข้หวัดนกพวกหมูวัวควายมันก็จะมีโรคระบาดของเขาในในแต่ละปีแต่ว่าปูนาเป็นสัตว์ที่ไม่มีโรคระบาด
เออ เออโรคของมันอ่า ครับ งั้นข้อดีถ้าเบิร์ตพอสรุปได้ก็คือหนึ่งคือต้นทุนต่ำสำหรับเกษตรกรเนาะอ่าที่สองคือเลี้ยงดูง่าย
อ่า ง่าย
ง่าย
อันที่สามตลาดเป็นไง
ตลาดกว้างครับ
ตลาดกว้างกำไรด
กำไรด
ีนะครับสำหรั
ี
ครับ
บในยุคโควิดแบบนี้เป็นอาชีพทางเลือกอันหนึ่งนะครับเราดูบ่อซีเมนต์แล้วเดี๋ยวจะให้น้องเบิร์ตพาไปดูบ่อดินด้วยทุกคนครับคุณลูกปัดจะทำภารกิจพิชิตปูครับ
มันไม่มีกบใช่ไหมคะในเนี้ย
ยิ่งมี
ไอ้ไหน
แมงแสนตีน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไหน
ไปเปิดออกมา
อุ้ยมันก็วิ่งมาหาบัดดี
ก็เปิดสิ
ไม่เอา
ลองเปิดดูหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ไม่เอากลัว
เออนะ
เปิดมาทางนี้มันจะวิ่งมาทางนู้นไหม
เปิดเลยมันไม่เข้าหาคน
เขามากที่สุด
อะไรมันแค่แค่ปู
ตกใจ
มันก็แค่ปู
ข้อดีของการเลี้ยงแบบ
อ๋อ
อ่ะ
ผสมแบบนี้มันก็ต้นทุนต่ำนะครับ ใช้กระเบื้องตรงนี้แผ่นละสิบบาท
เปิด
กระเบื้องแบบนี้ครับเราไปซื้อกระเบื้องมือสองมาแผ่นละสิบบาทมาลงทุนล้อมแล้วก็ทำบ่อปูนตรงนี้งบไม่ถึงพันบาทนะครับใช่
อืม เออ อืมเลี้ยงได้ออกมาสักบ่อขนาดเนี้ยอ้าว
ใช่
อันนี้มันก็ธรรมชาติกว่านะพูดถึงเขาอาจจะขุดรูขุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่
มันจะหายไปในรูเหมือนกันโหนั่นเนี่ยเพียบเลย
เนี่ยครับ
ตัวมันก็จะติดโคลนติดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันไม่เหมือนฝั่งโน้น
ใช่ครับ ใช่
นี่ครับ คุณลูกปัดลองจับดูเร็วลองจับปูหนึ่งตัวให้โชว์กล้องหน่อยทำมาหลาย
ตัวใหญ่
อี พี ละ
ทำอะไรพี่อะไรล่ะ
หลาย อี พี แล้วยังไม่เคยจับเลยอะ
ก็หนอนด้วงก็จับไปแล้วไง
ลูกปัดยังไม่ได้
พี่ขา เฮ้ยกลัวพี่แฮลองจับให้ดูหน่อย
จับปูดำ
ขยำปูนา
จับปูมา
คว้าปูทะเลใช่ไหมวะ
<laughs> ข้อดีข้อเสียนะครับคือข้อดีคือถ้าเลี้ยงบ่อดินเนี่ยนะครับมันโตเร็วแต่ว่ามันขุดรูขุดอะไรเราก็จัดการยากแต่ถ้าบ่อปูนซีเมนต์เนี่ยมันอาจจะโตช้ากว่านิดนึงแต่จัดการง่ายครับ เมื่อกี้ครับคุณผู้ชมเกษตรกรทุกคนครับได้รู้วิธีเทคนิคการเลี้ยงปูตั้งแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์น้องเบิร์ตก็จับให้ดูตัวผู้ตัวเมียการเลี้ยงจนมันเติบโตนี่คือขั้นสุดยอดของมันครับ
ค่ะ อันนี้คือขั้นสูงสุด
ขั้นสูงสุดครับผมไม่อยากดูหรอกตรงนั้นผมอยากกินตรงนี้
<laughs>
ก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเองเพราะเราเป็นนัก
การตลาด
การตลาดนั่นเองจบการตลาดนะครับเจ้าเกษตรกรก็จะขายปูเลยนี่คิดต่อยอดเรียบร้อยมีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นปูอ่องครับ
ปูอ่อง
อุ้ย
ทำจากมันปู
มันปูโอ้โห
อันนี้เลิศ
ครับ
ขายกระปุกเท่าไหร่ครับ
กระปุกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
อันนี้แช่เย็นได้นานเหรอครับ
ถ้าอยู่ช่องฟรีซจะอยู่ได้นานครับ
กระปุกละร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
ขายผ่าน เฟซบุ๊ก ยัง
ขายครับ
นี่ไงนี่ไงเขามี
ขายดีไหม
ก็ขายดีครับ
เฟซบุ๊ก
เออโอ้โหจะถ้าขายไม่ดีก็เราจะได้ช่วยขายอันนี้ขายดีอยู่แล้วลำบากเราแล้ว
เราช่วยกิน
<laughs>
เราช่วยกินนะครับมีปูอ่องนะครับ
ครับแล้วก็อันนี้น้ำพริกปูนาครับ
ขายเท่าไหร่ครับ
กระปุกละร้อยยี่สิบ
สั่งได้เหมือนกันมีสองผลิตภัณฑ์แล้วก็มีอันนี้
ครับแล้วก็
นี่
อันนี้ครับ
อันนี้ยอดนิยม
ปูดอง
อันนี้รุ่นยอดนิยม
ปูดองเค็มกระปุกละร้อยห้าสิบครับ
ปูดองเค็ม ร้อยห้าสิบบาทนะครับเอาไป
ครับครึ่งกิโล
ปูดองเค็มเนี่ยเราจับปูมายังไงทำความสะอาดแล้วก็ต้มหรือว่าปล่อยมันดองตอนสด
เราจับมาเป็นๆเนี่ยครับ
เป็น
ช่วงปูอายุสองสามเดือน
ๆสองสามเดือนเอาตัวเล็กไอ้บ่อเมื่อกี้อ่า
เราเอา ใช่ใช่เอามาน็อกน็อกน้ำแข็งก่อน
ต้องน้ำแข็งก่อน
น็อกน้ำแข็งแล้วก็มาทำความสะอาด
ทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ใช่ใช่
นะครับล้างอะไรเรียบร้อยแล้วน็อกน้ำแข็งแล้วดองยังไงครับ
ใช่ครับ คัดตัวชั่งกิโลอย่างครึ่งกิโลเราก็บรรจุใส่แล้วก็ถึงมาใส่น้ำปลาใส่กระเทียมใส่อะไรเงี้ย
น้ำปลากระเทียม
อันนี้ไปทำอะไรคะ
อันนี้นี่ไง
ใช่
ส้มตำ
อ่าใส่ส้มตำแบบนี้ครับ
อ๋อ
โอ้ขอช้อนครับคุณผู้ชม
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ล้อเล่นนะครับล้อเล่น
เฮ้ย กลิ่นมันเหมือนปูทะเลเลยอะ ว่าเต็มตัวแล้วอะ
อืมอืมนี่อร่อย
อืม อื
อืม
ม
ทิชชู่ครับทิชชู่เสื้อไหมเสื้อ
ขอบคุณค่ะอืม
เช็ดปากครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ สำหรับเกษตรกรในพื้นที่อำเภอพานนะครับหรือใกล้เคียงอยากเข้ารวมกลุ่มในการเลี้ยงปูนาก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ฟาร์มปูนาแม่ศรีพูนนะครับซึ่งขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับปรึ๊ดนี่เลยนะครับปรึ๊ดเลยนะครับแล้วก็สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศที่สนใจในการเลี้ยงปูนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ใต้คลิปนี้นะครับทางน้องเบิร์ตจะมาช่วยตอบให้นะครับว่ามีเทคนิควิธีการอะไรนะครับเพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายแชร์ข้อมูลร่วมกันนะครับวันนี้รายการเกษตรสิบทิศก็ต้องขอขอบคุณน้องเบิร์ตนะครับฟาร์มปูนามากเลยที่อำเภอพานที่เราได้มาเยี่ยมชมและก็เห็นเทคนิควิธีการดีๆที่มาแชร์ให้กับกลุ่มเกษตรกรหรือผู้ชมของเราได้รับชมกันวันนี้น้องลูกปัดได้อะไรบ้างวันนี้
ปรืดนี่ วันนี้ก็ได้เรียนรู้การคลอดปูทำคลอดปู
การคลอดการคลอดปู ทำคลอดปู
แล้วก็ได้กินส้มตำด้วยเลิศมาก
ได้กินส้มตำเลิศมากแซ่บมากอร่อยก็ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แซ่บมาก สวัสดีค่ะ ก็ลูกปัดเนี่ยก็อยากที่จะซื้อปูนากลับบ้าน แล้วก็เลยจะมาขออนุญาตพี่ผู้หญิงนะคะ ถ้าอยากได้ปูนากลับบ้านขอให้พี่ผู้ชายถอดเสื้อลงไปเก็บให้หน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ <laughs> ได้ไหมคะพี่ผู้ชาย
ได้ครับจัดให้ครับเดี๋ยวถอดโชว์เลย
อ้ายถอดแล้ว